ศึกชิงหญิงงามเจ้าหญิงเซอร์กาตาจีนะคะระหว่างเซวันโดโนและระเด่นปัญญีชื่อแบบนี้อาจฟังไม่คุ้นหูเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเล่าให้ง่ายขึ้นล่ะคะบอกว่านี่คือฉากรบกันระหว่างทัพของจรกาและอีเหนาค่ะเพื่อแย่งชิงบุษบาเชื่อว่าหลายคนร้องโอ้กันขึ้นมาเลยนะคะนี่คือการแสดงของละครรำชวาวายังโตเปงค่ะ คือเป็นวรรณกรรมที่มีร่วมกันหลายชาติอย่างที่บอกไปนะคะหลายชาติในภูมิภาคอาเซียนมากแต่ว่าเนื้อหาและรูปแบบการแสดงของอีเหนาในฉบับชวากับไทยเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แม้ในอินโดนีเซียเองแต่ละเมืองก็เล่นเรื่องนี้ไม่เหมือนกันด้วยอย่างครั้งนี้ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดขึ้นเป็นอีเหนาฉบับราชสำนักยอกยาการ์ตาค่ะโดยสถาบันศิลปะแห่งชาติอินโดนีเซียยอกยาการ์ตานะคะแสดงเอกลักษณ์ตั้งแต่บทร้องเป็นภาษาชวาชั้นสูงค่ะและต่างจากละครรำหรือวายังวงทั่วไปเพราะว่าคุณผู้ชมดูสิคะมีการสวมใส่หน้ากากด้วยก็จะนิยมเล่นในราชสำนักยอกยาการ์ตาที่จังหวัดชวากลางนักแสดงแต่ละท่านนับว่าเป็นชั้นครูนะคะและเป็นข้าราชการในสำนักด้วยค่ะ
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น สุรานากงวงสัน กราบถวายบังคมพระทรงทาน จรจรันลุกขึ้นขับรำไป
ขอถวาย บังคม
กิดา ยัน บอบกราน อยู่งาน พัด เอ ยพระ บรรทม เ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอิเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอ
อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณีรักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นดนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
เหนาเอ่ยกำแล้วเอ่ยรักเจ้า ผิดหวัง เพราะรักเขาเพื่อครั้ง เขาช่างเหมือน หน้า พาอดสู ขาดยอดชูเชยชมตรมใจ ในใจ ผู้คนทุกใจทนมองไม่ หลงลมใครโอ้ใจ บุษบา เจ้าเปลี่ยนคู่ขอไปชื่นเจ้าจรกา โอ้แก้วตาลมรักได้พาลอยไป หลงรักเขา มองหาเงาแล้วเศร้า หวั่นไหว รักหลงไหลเหมือนบ้า นิจจาลืมได้โอ้ใจหญิง แม่งามพริ้งมีมนวาจาเหมือนอารมณ์บุษบาเหมือนพิมพาพิไล หลงลมใครโอ้ใจชื่นกมล โอ้ อีหนาวจะเปรียบตัวเราอับจน ใจ กังวลคนรักมาเมินไปเอ่ย
รูปทรงวงพักลัคนา บุษบานารี แม่งามเทียบเทวีหญิงใดใครเปรียบไม่มี สตรีศรีสุดา ใช้ไลเลิศลากลาวันพริ้งเพลิดเชิดโฉมโน้มพันสุดสรรพันนา พักปลังเหมือนดังจันทราจะเย้ยองค์อุมาเทพธิดาให้อาย งามพร้อมมารยาทเลิศพิลาศหน่วยนาฏเยื้องกลายเนตรเจ้างามเหลือเหมือนดังแม่นางเนื้อสายเมื่อสบตาชายชมงามแม่อายชะไม้มา วิตกอกอิเหนาทุกวันเศร้าวิญญา รำพึงถึงบุตรสบาหลงรักเป็นหนักหนาดวงยีวาเจ้าเอ๋ย
โอ้แม่งามกะไร หานางใดในลา มาเปรียบเสมอ เหมือนเจอบุตรสบา พี่อยากยนชมหน้า ฝันหา ภาพิรม เนตรเจ้าคมคิ้วงอน สวยจริง โอ้เจ้าดวงสมร โอ้สครานบุตรพระนม งามกองคันสอน ที่หลับนอนคร่ำครวญปวนอุรา ทุกคืนหลับเห็นดวงหน้า โอ้เจ้าอย่ามาหลอกลอนพี่เลย ยามชายอายทั่ว ท่านเธองอนตื่นตัวฉันกลัวจริงสาวเอ๋ย ยามชายอายทั่ว ท่านเธองอนตื่นตัวฉันกลัวจริงสาวเอ๋ย ตาเธอซึ้งเหมือนปานประหนึ่งจะเย้ยจันแจ่มเวหา แก้มเจ้านวลชวนเชิญยิ้มเมินทีท่า เหมือนพาให้พี่พะวง ลืมมิลง คงจะหลงตายเปล่า ที่ฝัน นอนเคียงเจ้า ตื่นก็เฝ้า ระทม พี่กอดพี่ชม พี่หลง เพียงเงา รักนงเยาว์ใครจะเห็นใจเอ่ยยามชาย
จรกา อาภัพหนักหนาเกิดมาชาตินี้ รูปร่างอัปลักษณ์ช้ำนักไรศักดิ์ศรีทั่วถิ่นนี้ใครช้ำเท่าจรกา โอ้อกเอ๋ยใครเลยหนอปั้นทางเสกสรร ปั้นเรามา ช้ำเหลือหลายรูปกายของข้า ชั่วกายาชั่วชาอัปลักษณ์ แต่ข้านี้มีใจสูงยิ่งเฝ้ารักหญิง ที่งามพัก ยอดหญิงเอ๋ยแม่เอ๋ยผู้สูงศักดิ์ ข้ามันรัก ฉันไหนเล่ามากลับกลาย ถ้าถูกลวงช้ำในสวงต้องอกหัก ถ้าถูกแย่งรัก ไม้หมิ่นสักเชิงชายทั้งเยาะทั้งเย้ยซ้ำเปรียบเลยให้อายอย่างนี้ข้า
นิจจา ความรัก อง เพิ่งประจักษ์ ดังสาย เอ่ยน้ำไหล โอ ว่า ชมชะเลา เอิงเอิงเอิงเอยเยาวลักษณ์ เสียดายสัก เอิงเอยวงอาสาน เอิงเอย เอยแดว่า
อยู่เถิดสามสุดา ขอลาลับ ไม่ถึงปี พี่จะกลับเออเอยมารับขวัญ
โปรดเมตตาอย่าให้ช้า เอ่ยนานวัน กระหม่อมฉัน อยู่หลังเอ่ยตั้งใจคอย
พี่จะรีบกลับมานะจ๊ะ ไม่ต้องเศร้าเสียใจไป
เสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ อย่าชักช้าอยู่เลย